Welcome to วัดธรรมนิมิต School.
欢迎光临，大家好，我们在วัดธรรมนิมิต学校学习。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดธรรมนิมิตครับ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดธรรมนิมิตต์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ถนนสุขประยูร ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี อยู่ในกลุ่มสหวิทยาเขตเมืองชลบุรี 3 ค่ะ โรงเรียนวัดธรรมนิมิตต์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2519 โดยมีพื้นที่ 2 ไร่ 1 งาน 65 ตารางวา ปลูกสร้างโดยพระครูนิมิตธรรมานุรักษ์ อดีตท่านเจ้าอาวาสวัดธรรมนิมิตต์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สีประจำโรงเรียนของเราคือ สีเขียวเหลืองค่ะ ผู้บริหารคนปัจจุบันคือ นายสวัสดิ์ คชชา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธรรมนิมิตต์ โรงเรียนวัดธรรมนิมิตต์เป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมในด้านการจัดการเรียนการสอน พัฒนากิจกรรมในทุกๆด้าน เพื่อเข้าสู่ระบบยุคใหม่ มีกิจกรรมต่างๆ ทั้งยังมีห้องเรียน ห้องน้ำ โรงอาหารที่สะอาดน่าอยู่ และยังร่วมสืบสานประเพณีศิลปวัฒนธรรมไทย ใช้ชีวิตแบบพอเพียง โดยครูมืออาชีพ และความร่วมมือของชุมชน โรงเรียนวัดธรรมนิมิตต์ได้ทำการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรพุทธศักราช 2551 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีการเรียนการสอนครบทั้ง 8 กลุ่มสาระ และยังมีรายวิชาเพิ่มเติมคือภาษาจีนและคอมพิวเตอร์ ส่งเสริมให้มีการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีทันสมัย เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด และมีการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบดาวเทียม จัดกิจกรรมที่เน้นคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อให้นักเรียนมีมารยาทที่ดีงาม มีความรับผิดชอบพร้อม ทั้งการสร้างความมีระเบียบวินัยต่อตนเอง และต่อผู้อื่น และส่งเสริมให้นักเรียนรู้คุณค่าของภูมิปัญญา และวัฒนธรรมของสังคมไทย
เอามาเด็กๆ
ทีนี้ส
คือคำนามที่นับได้ก็คือสิ่งที่มัน
运动运动运动
3
4 5
11 12 อันแรกอ่ะ 2 2 5 5 6ให้ตัวเอง
ได้เท่าไหร่เอ่ย มีระเบียบ สร้างวินัย ใฝ่รู้ เชิดชูวัฒนธรรม โรงเรียนวัดธรรมนิมิตต์ ขอบคุณค่ะ
ไปอยู่ในรูดีกว่า